สวัสดีครับผม Coach Honda นะครับวันนี้ผมจะพาคุณมาบริหารกล้ามเนื้ออกด้านในนะครับท่านี้นะครับเราใช้อุปกรณ์นะครับเคเบิลจะเป็นท่านะครับ cable cross นะครับ over นะครับลักษณะมุมลักษณะประมาณนี้นะครับจะเน้นในอกด้านในนะครับแล้วเราก็จะเล่นท่า close grip นะครับ cable press นะครับจะโฟกัสอกด้านในเน้นๆนะครับโดยวันนี้จะมีนักกีฬานะครับที่เตรียมตัว นะครับแข่งขันรายการ Mister Thailand ที่จะถึงนี้นะครับคือน้องแชมป์นะครับ มาครับเชิญครับ นิดนึงนะครับ ท่านี้นะครับเราจะเล่นประมาณสัก15 ครั้ง นะครับโดยที่จะโฟกัสจังหวะบีบนะครับคือจังหวะนี้ช้าๆครับบีบปุ๊บจังหวะนี้นะครับดูนี่นะฮะ นะครับ2 3จังหวะบีบนะครับหายใจออกจังหวะผ่อนแรงหายใจเข้านะครับ4 5 6 7 8 9 10ขออีก5ทีครับ 1 2 3 4 5ตามด้วยเทคนิคปั๊มเลือดนะครับเข้าไปสู่กล้ามเนื้อหน้าอกครับจะใช้เป็น close grip cable press คือท่านี้นะครับ1นะครับเกร็งจังหวะสุดท้ายนะครับ2 10ทีครับ3 4 5 6 7 8 9ทีนึงครับ10โอเค สอบถามนิดนึงครับสำหรับโปรแกรมหน้าอกเนี่ยจะเล่นท่าอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าหลักๆครับ เป็น bench press cable crossover พวกนี้หรือว่าจะเป็น dumbbell fly อะไรพวกเนี้ยครับส่วนใหญ่ในช่วงนี้
เล่นจำนวนเยอะไหมฮะ
จำนวนครั้งถ้าสมมติเป็นช่วงเนี้ยครับจะเล่นจำนวนครั้งเยอะน้ำหนักไม่เยอะมากครับเน้นปั๊มเลือดมากกว่า
ครับก็ช่วงนี้เป็นช่วง
ใช่
diet นะครับด้วย ทานแคลอรี่ค่อนข้างต่ำนะครับอาจจะไม่มีแรงในการปั๊มก็จะเน้นในจำนวน
ใช่
rep มากขึ้นจำนวนครั้งมากขึ้น
ใช่ถูกต้องครับใช่
นะครับช่วยแนะนำน้องๆหน่อยไหมครับว่าโปรแกรมการ diet เนี่ยต้องเน้นในส่วนของสารอาหารอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเน้นโปรตีนเป็นค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็ คาร์โบไฮเดรตยังไงก็ต้องทานแต่ต้องทานให้น้อยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือไขมันครับไขมันนี่สำคัญมาก เราจะทานพวกไขมันดีพวกถั่วอัลมอนด์หรือว่าเป็นเนยถั่วที่เป็น fat ต่ำๆพวกเนี้ยครับอันนี้จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราฟูขึ้นได้มาก
ครับก็ขอเสริมนิดนึงนะครับไขมันนะครับไขมันดีเนี่ยจะเป็นส่วนตัวช่วยกระตุ้นฮอร์โมน
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับเวลาเรา diet นะฮะฮอร์โมนจะตกนะครับถ้าเกิดเราไม่ทานไขมันเข้าไปนะครับก็จะทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตกได้ทำให้แบบว่านะครับเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีการสร้างกล้ามเนื้อก็ไม่เต็ม
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้อง
100%
ใช่
นะครับฝากถึงการแข่งขันที่จะถึงนี้ครับวันไหนเอ่ย
วันที่8ครับของผม
ที่ไหนเอ่ยครับ
ที่เดอะสตรีทครับรัชดาใช่
โรบินสันเก่านะครับก็ติดตามให้กำลังใจน้องแชมป์ได้นะครับวันที่ 8 ที่จะถึงนี้นะครับเจอ Coach Honda แน่นอนเดี๋ยวไปทาสีให้นะครับวันนี้นะครับผมกับน้องแชมป์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>